ข้อดีของ Fertigate มีอะไรอีกบ้าง
Fertigate นี่ปุ๋ยที่ใช้ใน Fertigate ได้เนี่ยมันจะมีประโยชน์หลายอย่างก็คือคุณให้ปุ๋ยในทางระบบท่อหนึ่งใช้แรงงานน้อย คุณปลูกร้อยไร่นะถ้าคุณใช้คนงานไปหว่านต้องใช้กี่คนหนึ่งร้อยไร่คุณต้องใช้ประมาณไม่ต่ำกว่าสิบคนแล้วใช้เวลาหว่านกี่ชั่วโมงเป็นวันไหมแต่ถ้าเป็น fertigation ก็คือให้ระบบท่อเนี่ยเอาปุ๋ยผสมลงไปในในในถังผสมปุ๋ยแล้วปล่อยไปตามระบบท่อใช้แค่สามคนเท่านั้นเองเห็นไหม
อืม ก็คือใช้แรงงานน้อยกว่าแล้วก็ประหยัดปุ๋ย
เออ อืม ประหยัดปุ๋ยตัวนี้เราจะพูดให้ฟังว่าถ้าหนึ่งร้อยไร่เนี่ยคุณใช้ปุ๋ยเม็ดเนี่ยสมมุตินะหนึ่งร้อยไร่สมมุตินะสมมุตินะหนึ่งร้อยไร่ใช้หนึ่งร้อยกิโลแต่ถ้าคุณทำมาเปลี่ยนเป็นระบบ
ได้
fertigation เนี่ยก็คือใช้ระบบท่อเนี่ยคุณใช้แค่สามสิบกิโลเท่านั้นเอง
ก็คือประหยัดไป
เห็นไหม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอ้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
แล้วก็ไม่ทำให้โครงสร้างดินเสียเพราะว่าอะไรคะ
ดินไม่เสียเพราะว่าหนึ่งปุ๋ยมันใช้น้อยไงใช้น้อยมันโอกาสทำให้ดินเสียมันมันน้อยกว่าน้อยกว่าเยอะ
อ่าใช้ปุ๋ยน้อยโอเค ค่ะ
พี เอช ต่างๆมันก็ไม่ได้เพี้ยนไปมากเพราะใช้ปุ๋ยมันใช้พอดี
ค่ะ โอเค
ละลายหมดนะ
แล้วมีข้อดีอย่างอื่นอีกไหมคะธาตุอาหารรองเสริมครบ
ครบถ้าหารองเสริมครบ
อืม
ดูดซึมเร็วด้วย
อ่าดูดซึมได้เร็ว
ดูดซึมเร็ว
ดูดซึมเร็วมาก
ก็พืชเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง
แล้วที่อีกอันหนึ่งอ่ะ คุณให้น้อยแต่บ่อยครั้งเห็นไหมให้ทุกๆเจ็ดวันสิบห้าวันอ่าสามสิบวันแล้วแต่คุณจะดีไซน์มาคุณจะให้ให้ยังไงเพราะทุกวันคุณต้องให้น้ำอยู่แล้วใช่ไหมวันนี้ให้น้ำอีกห้าวันจะให้ปุ๋ยเอาก็ให้ไปนั่นแหละมันก็ประหยัดไปหลายอย่าง
โอเคอะ เดี๋ยวสรุปให้อีกรอบนึงนะคะว่าข้อดีของ
ครับ
Fertigate ก็คือเรื่องของประหยัดแรงงานใช้แรงงานน้อย ประหยัดปุ๋ยได้กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ทำให้โครงสร้างดินเสีย มีธาตุอาหารรองเสริมครบ แล้วก็ดูดซึมได้เร็ว พืชเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
เออมันไม่หยุดชะงักนะ
อันนี้ก็เป็นข้อดีของ Fertigate นะคะถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจว่าจะต้องใช้สูตรไหนสามารถทักถามแอดมินได้เลย
อืม
ปรึกษาสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าได้ทาง ไลน์ แอส ไซน์ ลักเซนกรีน